ต้องเรียกว่าเราเป็นคุณหมอทั่วตัวผ่าได้แทบจะทั่วตัวเลยค่ะ ก็หน้าที่ของเราจริงๆ ถ้าแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ ก็คือตกแต่งกับเสริมสร้างเนาะ ตกแต่งก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกความงามผ่าตา ให้หายหนังตาตก การดึงหน้า เสริมหน้าอก ตัดไขมันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ part ความงามเนาะ เสริมสร้างก็จะเป็นการรักษากลุ่มโรคหรือความผิดปกติรวมไปถึงพวกมะเร็งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถผ่าได้ทั้งตัว อย่างเช่นคนไข้พิการแต่กำเนิด อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นโรคงวงช้างเนาะ ก็คือมีเนื้องอกออกมาทางเนี้ย เราก็สามารถผ่าตัดได้ หรือกลุ่มคนที่มีความพิการทางพันธุกรรมแต่กำเนิดทำให้โครงสร้างของกะโหลกหรือกระดูกใบหน้าเขาผิดรูป อันเนี้ยหมอศัลยกรรมตกแต่งก็จะสามารถเข้าไปผ่าตัดปรับแก้กระดูกใบหน้าที่มันผิดรูปได้ รวมไปถึงกะโหลกที่มัน ผิดรูปจากการปิดก่อนกำหนดได้นะคะ รวมไปถึงความพิการอื่นๆที่เป็นแต่กำเนิด อย่างเช่นปากแหว่งเพดานโหว่ อันนี้ก็เป็นงานของหมอศัลยกรรมตกแต่งเหมือนกัน รวมไปถึงภาวะนิ้วเกินหรือนิ้วผิดปกติ พวกนี้เราก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกัน เป็นพวกมะเร็งตรงบริเวณต่างๆที่มีขนาดใหญ่มากๆ เราไม่สามารถเย็บปิดโดยการเย็บหนังมาชนกันตรงๆได้ ก็จะเป็นหน้าที่ของหมอศัลยกรรมตกแต่งในการที่จะเข้าไปปิด รอยโรคที่เกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายวิธี ก็ถ้าสนใจก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเอาเคสมาเล่าให้ฟังค่ะ